ตีบ้างเออ
ของมินก็กินเผ็ดได้ค่ะ แต่ว่าไม่ชอบหวานมาก
จ้ะ
ไม่ชอบเค็มมากขอจืดๆได้จืดๆ
อืม
พี่กลัวมากฝรั่งไม่ชอบพี่มากๆค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่มี
พี่ร้องไห้เลยเนี่ย
พี่เขาระดับนี้แล้ว ไม่มีทางพูดแบบนั้นออกมาแน่นอน
เขาจะเขาจะเก็บอาการเขาไว้
อ๋อ
แล้วโทรไปบอกคนที่บ้านหนูไม่ชอบพี่
เธอมันเป็นนางมารร้ายใช่ไหม เธอกล้าดีไหมเธอกล้าดียังไงมาใส่ร้ายคุณหมูคุณหมูไม่เป็นไรนะครับ ผมขอปกป้องเอง ผมรับบทเป็นบริการไม่เป็นไรแต่ว่าพี่พระเอกอยู่ตรงนี้ แกไม่มีสิทธิ์
แต่ฉันชื่อต้าอูฉันมีสิทธิ์ทุกอย่าง
อ่ะผมว่าเราเริ่มไปกันใหญ่แล้วการละครมาก
เธอเข้าใจป่ะถ้าเกิดเขามาจะมีคนปกป้องเธอเหมือนที่เขาปกป้องกัน แต่ว่าถ้ามาคนเดียวแล้วก็ลำบากนิดนึง
อ่าลำบากนิดนึง
เออ สรุปเรารู้ยังว่าเขากินอาหารรสชาติอะไร
ผมรู้เขากินเผ็ดได้ เขาไม่ชอบเค็มไม่ชอบเปรี้ยวแต่ว่าเขากินจืด
อ่า อืม
เป๊ะ
ก็คือสรุปแล้วชอบกินจืดๆ
ใช
อ่า
่
ครับ
ครับอ่าแล้วคุณล่ะครับยังไงครับ
ครับ ตอนนี้ก็กิน.